สวัสดีครับมาพบพ้อกับมูลมีพาแซ่บ Channel หรือว่าอย่างน้อยทั้งช่อง YouTube พี่น้องขอบคุณอย่างสูงด้วยพี่น้องเสียสละเวลาไม่ได้เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณอย่างสูงพี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งกด Subscribe นำจากคนบ้านนอกของหน้าสังสองน้อยๆอยู่บนในจอโทรศัพท์ของท่านพี่น้องยังคือเก่าพี่น้องยังเดินอยู่ถนน อัน ลูกลังอยู่พี่น้องยังบ่ได้ขึ้นทางลาดยางคอนกรีตน้ำหมู่เพิ่นมื้ออย่างน้อยได้เมนูพี่น้อง ก้อยปลาเข็งพี่น้องมากินก้อยปลาเข็งนำกันแซ่บๆพี่น้อง ก้อยปลาเข็งกับบักถั่วพูอันซ้อนได้พี่น้องอันซ้อนหน่วยบักถั่วพูปีนี้งามพี่น้องหน่วยงามหน่วยยาวพี่น้องหน่วยสวยงามมากอย่างน้อยเก็บเพิ่นเดียวพี่น้องอย่างน้อยเก็บมาละ2ตะกร้าพี่น้องเก็บมาละ2ตะกร้า จะเอาเข้าตลาดคืนนี้พี่น้องไปตู้กับ จักสิเป็นอิหยังนะพี่น้องอากาศเบิ่งตอนแต่เช้าอย่างน้อยไปเก็บบักถั่วพูก็แดดพี่น้อง ตอนช่วง6โมงเช้าเนาะเย็นนี้ก็ราวๆ2โมงนี่เนาะพี่น้องเนาะ แดดออกจ้าพี่น้องอย่างน้อยว่าเพิ่นสิอันนี้ อย่างน้อยว่าสิได้แฮะแดดหมดมื้อว่าซั่นเอาไปมาครึ้มพี่น้อง คือเพิ่นว่าพายุลูกใหม่เข้าบ่พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ มานำกันพี่น้อง หอมส้มมันใส่ส้มบักนาวพี่น้องหอมมัน หอมผักหอมเปรย์กับใบกูด แซ่บครับพี่น้อง บ่ได้กินโดน สุดยอดพี่น้องอาหารอีสานบ้านเรา แต่การมาถ่ายคลิปพี่น้องมันจะเป็นโทรศัพท์ตัดพี่น้อง คือกันกับของสาวบันฮี Channel มาเลยพี่น้องเด้อมากินก้อย ก้อยปลาเข็งนาแซ่บๆยั่วๆจ้ะปลาเข็งลงดีพี่น้อง แซ่บเป็นตาหน่ายพี่น้องแซ่บคักอีหลี ฟังเสียงนกเขาขันพี่น้อง คันหน้าแล้งพี่น้องคันบ่มีบักนาว ก้อยใส่ส้มมดแดง ก็แซ่บคือเก่า กินบักถั่วพูอย่างน้อยมักหน่วยใหญ่เต็มๆอยู่เนาะ มันแซ่บ เต็มปากเต็มคำ ข้าวเหนียวติดมือสมชื่อครับ ช่วงนี้อากาศกำลังเริ่มเปลี่ยนแปลงรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บหลายพี่น้อง ขาดผักกระโดนมากับ ใส่กับหมากถั่วพูก็สุดยอดคือกันครับ ผงอ่อนย่อย ผงอ่อนย่อยดีครับเนี่ย บัดนี้แดดก็ต้องออกมาพี่น้อง คำใหญ่ๆ ตาสวดๆ พี่น้อง กับอาหารอีสานบ้านเฮา ก้อยปลาเข็งนา ปลาเข็งนาลงดี แซ่บๆ เนาะ กับเมนูนี้ อย่างน้อยฝากพี่น้องไว้ได้เพียงเด้อ พี่น้องเข้ามารับชมเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์นำพี่น้องย่างยาหน่อย ปล่อยคลิปไป คลิปใหม่ๆ พี่น้องจะบ่ได้พลาดแต่คลิปนี้อย่างน้อยจะลาไปก่อนพี่น้อง คลิปหน้าจะเป็นเมนูหยังจั่งน่าติดตามรับชมกันใหม่พี่น้อง ขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดเบียน นอนหลับเงินหมื่น นอนตื่นเงินแสน สวัสดีครับ